ค่าตัวของเขาราว 35 ล้านปอนด์ ตรวจร่างกายผ่าน ทุกอย่างพร้อม มีคลิปอำลา แต่พาเลซหาตัวแทนไม่ได้ โค้ชถึงขั้นขู่ลาออกถ้าทีมปล่อยโดยไม่มีคนมาแทน สุดท้ายสโมสรก็เบรกทันควัน ทำให้เกฮีผิดหวัง แต่ถึงกระนั้นยังมีโอกาสในเดือนมกราคมที่จะถึง แฟนพาเลซบางคนก็ดีใจที่ทีมยังมีกัปตันทีมตัวเก่งอยู่ต่อ แต่ก็อดห่วงไม่ได้ว่าถ้าใจนักเตะได้ย้ายไปแล้ว และเรื่องดีลที่ล่มจะมีผลกระทบต่อฟอร์มส่วนตัวหรือเปล่า ดังนั้นซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลพบทั้งสมหวังและผิดหวังในเวลาเดียวกัน ได้กองหน้าที่ทุกคนรอคอย แต่พลาดแนวรับตัวแทนฟานไดค์ที่สัญญาจะหมดในปี 2027 ทีนี้มาดูภาพรวมลิเวอร์พูลภายใต้อาร์เน่สล็อตกันบ้าง สิ่งที่เปลี่ยนชัดๆเลยคือทีมเล่นบอลเป็นระบบมากขึ้น เน้นการครองบอลและจังหวะเพรสซิ่งที่ยืดหยุ่น ไม่ได้บ้าพลังวิ่งไล่ทุกจังหวะเหมือนยุคคล็อป